ค่ะวันนี้ก็มาต่อกันที่ EP 11 นะคะ ในเรื่องของการนำสืบพยานบุคคลแทนพยานเอกสาร จากการสรุปหนังสือคำอธิบายพยานหลักฐานคดีแพ่งและคดีอาญาเขียนโดยอาจารย์ธานี สิงหนาทนะคะ สำหรับข้อยกเว้นของการนำสืบพยานบุคคลแทนพยานเอกสารเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 หัวข้อหลักๆด้วยกันก็คือ กรณีที่ต้นฉบับเอกสารนำมาไม่ได้เพราะถูกทำลายโดยเหตุสุดวิสัยหรือสูญหายหรือไม่สามารถนำต้นฉบับมาได้โดยประการอื่นอันมิใช่เกิดจากพฤติการที่ผู้อ้างต้องรับผิดชอบกรณีนี้เนี่ยศาลอนุญาตให้นำสืบด้วยพยานบุคคลได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 93 อนุ 2 และการสืบว่าต้นฉบับถูกทำลายโดยเหตุสุดวิสัยหรือสูญหายก็นำสืบด้วยพยานบุคคลได้เพราะไม่มีกฎหมายบังคับให้ต้องมีเอกสารมาแสดง และอีกกรณีหนึ่งก็คือการสืบหักล้างเอกสารว่าเป็นเอกสารปลอมหรือไม่ถูกต้องทั้งหมดหรือว่าแต่บางส่วนหรือสัญญานั้นไม่สมบูรณ์ ก็จะมีการสืบหักล้างเอกสารว่าเป็นเอกสารปลอมอันนี้จะสืบพยานบุคคลหักล้างพยานเอกสารได้หากโต้แย้งคัดค้านเอาไว้ตามมาตรา 125 ถ้าเป็นการสืบเพื่อแสดงว่าสัญญาหรือหนี้นั้นไม่สมบูรณ์ก็สามารถทำได้ตามข้อยกเว้นของมาตรา 94 วรรคท้าย ตัวอย่างเช่นการต่อสู้ว่าสัญญาหรือหนี้ตามเอกสารเป็นโมฆะหรือไม่สมบูรณ์อย่างเช่นนิติกรรมมีวัตถุประสงค์ต้องห้ามชัดแจ้งด้วยกฎหมายเป็นการพ้นวิสัยหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 150 หรือไม่ถูกแบบก็เป็นโมฆะตามมาตรา 152 ทำขึ้นโดยเจตนาลวงหรือนิติกรรมอำพรางมาตรา 155 สำคัญผิดในสาระสำคัญ 156 และ 157 หรือนิติกรรมที่เกิดจากการฉ้อฉลข่มขู่ก็เป็นโมฆียะตามมาตรา 159 และ 164 กรณีสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองอย่างเช่นสัญญากู้ยืมเงินจะสมบูรณ์เมื่อมีการส่งมอบเงินที่กู้ยืมกันแล้วหากผู้กู้ไม่ได้รับเงินก็ทำให้สัญญานั้นไม่บริบูรณ์หากจะสืบพยานบุคคลถึงความไม่สมบูรณ์แห่งหนี้ก็สามารถทำได้ว่ายังไม่ได้รับเงินจะไม่ใช่การสืบเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความในเอกสารแต่เป็นการสืบถึงความไม่สมบูรณ์แห่งหนี้ หรือนำพยานบุคคลสืบข้อต่อสู้ว่าข้อตกลงเรื่องดอกเบี้ยเกินอัตราตามที่กฎหมายกำหนดและนำไปรวมเป็นเงินต้นด้วยนั้นเป็นโมฆะเลยทำให้หนี้ตามสัญญาบางส่วนไม่สมบูรณ์ก็สามารถทำได้การนำสืบพยานบุคคลเพื่อตีความเอกสารเพื่อนำสืบให้เห็นถึงมูลเหตุจูงใจในการทำสัญญาหรือสืบเพื่ออธิบายข้อความให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งในข้อยกเว้นนั่นเอง และต่อมาคือในเรื่องการนำสืบพยานบุคคลที่อยู่นอกกฎเกณฑ์ข้อห้ามของมาตรา 94 มาตรา 94 ไม่ได้ห้ามการนำสืบข้อเท็จจริงต่างหากนอกเหนือจากข้อความในเอกสารนั้น 4 กรณีด้วยกันก็คือข้อ 1 การนำสืบถึงที่มาหรือมูลหนี้ตามเอกสารโดยไม่กระทบข้อความในเอกสารในข้อสาระสำคัญ เป็นการสืบสนับสนุนข้อความในเอกสารนั้น โดยไม่ได้แก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อสาระสำคัญ ข้อ 2 สืบถึงความระงับแห่งหนี้ตามเอกสารว่าไม่อาจใช้บังคับได้แล้ว อย่างเช่น ตกลงซื้อขายที่ดินแปลงหนึ่ง แต่ว่ามีการเลิกสัญญานั้น และซื้อที่ดินแปลงใหม่ สามารถนำสืบว่ามีการตกลงเลิกสัญญากันไปแล้ว และตกลงทำสัญญาซื้อขายที่แปลงอื่นแทน สามารถนำสืบได้ไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความในเอกสาร ข้อ 3 คือสืบถึงความเป็นตัวการตัวแทน 4 กรณีคือสืบเพื่อให้ตนหลุดพ้นจากความรับผิดนี้จะไม่สามารถทำได้ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงข้อความในเอกสาร แต่ถ้าเป็นการสืบเพื่อให้ตัวการเข้าใช้สิทธิ์หรือรับผิดตามสัญญานั้นสามารถทำได้ และกรณีการฟ้องคดีระหว่างตัวการตัวแทนก็สามารถสืบได้ การกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไป กฎหมายบัญญัติให้ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อเฉพาะผู้กู้ยืมเท่านั้น ผู้ให้กู้ไม่จำเป็นต้องลงลายมือชื่อก็ได้ ดังนั้นการตั้งตัวแทนเพื่อทำสัญญากู้ยืมเงินจึงไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ ต่อมาการนำสืบพยานบุคคลในคดีผู้บริโภค มีข้อยกเว้นเอาไว้ในพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พ.ศ. 2551 ในมาตรา 10 ซึ่งบัญญัติให้อำนาจผู้บริโภคฟ้องบังคับให้ผู้ประกอบธุรกิจชำระหนี้ได้แม้นิติกรรมที่กฎหมายบังคับให้ต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดถึงจะฟ้องร้องบังคับคดีได้จะไม่ได้ถูกทำขึ้นก็ตาม และวรรค 3 ก็บัญญัติเอาไว้ไม่ให้นำมาตรา 94 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับแก่ผู้บริโภคในการฟ้องคดีผู้บริโภคและการพิสูจน์ถึงนิติกรรมหรือสัญญาที่ทำขึ้นระหว่างผู้บริโภคกับผู้ประกอบธุรกิจ อย่างเช่น จำเลยอ้างว่าได้รับเงินไม่เต็มจำนวนตามที่ระบุในสัญญากู้ จำเลยสามารถนำพยานบุคคลเข้าสืบเพื่อแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อความในเอกสารสัญญากู้ได้ เพราะได้รับยกเว้นตามมาตรา 10 แห่งพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค เพื่อให้ทราบถึงความไม่บริสุทธิ์หรือความไม่ถูกต้องของข้อความที่ถูกทำขึ้นแห่งเอกสารสัญญานั้น และสุดท้ายนั้นข้อห้ามมิให้นำสืบพยานบุคคลนี้เป็นกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน ซึ่งปกติการพิจารณาคดีแพ่งคู่ความสามารถตกลงกันเป็นอย่างอื่นได้ เช่น การใช้ต้นฉบับเอกสารเป็นพยานหลักฐาน หากคู่ความยอมรับให้ใช้สำเนาเอกสารสืบแทนได้โดยยอมรับว่าสำเนานั้นถูกต้องแล้ว ย่อมสามารถใช้สำเนาเอกสารสืบแทนต้นฉบับได้ตามมาตรา 93 อนุ 1 แต่มาตรา 94 นี้แม้คู่ความจะได้ยินยอมกัน กฎหมายก็ไม่ให้ศาลรับฟังพยานบุคคลแทนพยานเอกสารได้ ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน ศาลสามารถยกขึ้นมาพิจารณาได้ หรือแม้ไม่ได้กล่าวอ้างเอาไว้ในชั้นต้นเนี่ยก็สามารถยกขึ้นในชั้นอุทธรณ์หรือว่าฎีกาได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วในเรื่องการนำสืบพยานบุคคลแทนเอกสารนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ